สวัสดีอาจารย์ประจำวิชาค่ะ พวกเรามาจากกลุ่มที่ ห้า กลุ่ม Kitty Stairs วันนี้จะมานำเสนอเรื่องความแออัดในการใช้งานลิฟต์
มีสมาชิกเจ็ดคน หนึ่ง นางสาว Pichamon ดำนุ้ย สอง นายทีฆายุ ยกทวน สาม นายพันธการแก้วบุญเพิ่ม สี่ นางสาวปิยฉัตร ศรีสายชน ห้า นายภัทรพลน้อยเมือง หก นายสุภกรเนียมพงษ์ เจ็ด นายวีรชนสีแดง
Project Intent หัวข้อ หนึ่ง ปัญหา คือ ความแออัดในการใช้ลิฟต์ สอง ผู้ใช้ คือ บุคลากรภายในมหาวิทยาลัยที่ใช้งานตึกรป สาม เหตุผล คือ ใช้ในการขึ้นตึกเพื่อไปเรียน สี่ ความพยายามในการแก้ไขปัญหาก่อนหน้า คือ มีการสร้างลิฟต์เพื่อเป็นสองฝั่งโดยเป็นชั้นอาคารเลขคู่กับเลขคี่ ห้า คุณค่าใหม่ คือ ความแออัดในภายในตัวอาคารน้อยลง และเพิ่มความอยากใช้งานมากขึ้น
Project Topic นะครับ หัวข้อ Concept Theme คือการลดปัญหาการรอลิฟต์และความแออัดในลิฟต์ ถ้ามีบันไดเลื่อนอาจทำให้การขึ้นไปเรียนบนตึกรวดเร็วและสะดวกมากยิ่งขึ้นนะครับ Project Intent ลดปัญหาการรอลิฟต์นานและความแออัดในลิฟต์ เอส ดี จี จะตรงกับเป้าหมายที่ สิบเอ็ด คือทำให้เมืองและการตั้งถิ่นฐานของมนุษย์มีความครอบคลุมปลอดภัยและยืดหยุ่นต่อการเปลี่ยนแปลงมากยิ่งขึ้นครับ
นี่คือตัวอย่างการไปสัมภาษณ์ผู้ที่ได้ใช้งานตึกรปทั้งหมดนะครับ
นี่คือรูปภาพตัวอย่างการไปสัมภาษณ์ยูสเซอร์
ผลการสัมภาษณ์จากผู้ใช้ คำถามปลายปิด คุณได้ใช้งานตึกรปหรือไม่ คุณเคยเข้าเรียนไม่ทันเวลาไหม คุณอยากเรียนที่ตึกรปหรือไม่ คุณคิดว่าบันไดเลื่อนจำเป็นสำหรับตึกรปหรือไม่ ถ้ามีบันไดเลื่อน คุณคิดว่าจะแก้ไขปัญหาการเรียนที่ตึกรปได้หรือไม่ คำถามปลายเปิด คุณรู้สึกอย่างไรเมื่อไปเรียนสาย ตัวอย่างคำตอบ รู้สึกไม่ดีเพราะอาจจะโดนครูตักเตือน หรือเสียดายข้อมูลงานที่มาไม่ทัน และก็กลัวโดนเช็คขาดหรือสาย ถ้าคุณมีเรียนที่ตึกรปคุณจะเตรียมตัวอย่างไร ตัวอย่างคำตอบ มาเรียนก่อนเวลา หนึ่ง ชั่วโมง มาเรียนก่อนเวลา สิบถึงยี่สิบ นาที หรือมาอย่างน้อย สามสิบ นาที คุณรู้สึกอย่างไรระหว่างต่อคิวขึ้นลิฟต์ คำตัวอย่างคำตอบนะคะ รู้สึกว่าต้องรอนานเกินไป กลัวไปไม่ทันเวลา หรือว่ารู้สึกเฉยๆ เพราะทุกคนก็ต้องรอคิวเหมือนกัน คุณใช้เวลานานแค่ไหนในการรอลิฟต์ เวลาที่ใช้รอลิฟต์น้อยที่สุดคือ สิบ นาที มากที่สุดคือ ยี่สิบ นาที คุณคิดว่าตึกรปควรทำบันไดเลื่อนไหม เพราะอะไร คำตอบนะคะ ควร เพราะจะได้ระบายคนใช้ลิฟต์ ไม่ควร เพราะไม่จำเป็น ควรทำ เพราะว่าจะได้ไม่ต้องรอคิวนานค่ะ อันนี้จะเป็นคำตอบที่ได้จากการสัมภาษณ์ค่ะ ความต้องการของผู้ใช้ ปัญหาการใช้ลิฟต์ ทุกคนต้องรีบมาก่อนเวลา เพื่อต้องใช้เวลารอลิฟต์เลยอยากให้เพิ่มลิฟต์ ปัญหาการเข้าเรียน เข้าเรียนสายทำให้ไม่รู้สึกไม่ดีและไม่อยากมาเรียน ปัญหาการแก้ไข รู้สึกว่าถ้ามีบันไดเลื่อนจะแก้ปัญหาได้ไหม คำตอบส่วนใหญ่ก็ต่างกันไป อยากให้ทำและไม่อยากให้ทำ ปัญหาการเผื่อเวลา รอเวลารอลิฟต์นานสุด สามสิบ นาที ปัญหาของโปรเจกต์ มีบันไดเลื่อนกับตึกรปและไม่มีบันไดเลื่อนกับตึกรปมีบันไดเลื่อนก็ดีนะคะ แต่ไม่รู้จะช่วยได้เยอะหรือเปล่า
ความต้องการของผู้ใช้ Need Statement Insight มีลิฟต์ไม่เพียงพอ บันไดมีความชันและสูง Need ฉันต้องการให้มีการเพิ่มจำนวนลิฟต์ ฉันต้องการให้มีการสร้างบันไดเลื่อนครับ
คือ persona ตัวอย่างนะครับ ชื่อเป็ด เพศไม่ระบุ อายุ สิบเก้า อาชีพนักร้อง ที่อยู่อาศัย หอใน ข้อมูลด้านจิตวิทยานะครับ ความสนใจอยากประกวด The Voice วิถีชีวิต นักร้อง ร้านเหล้า สิ่งที่ชอบ ชอบการร้องเพลง สิ่งที่ไม่ชอบ อากาศร้อนครับ ข้อมูลด้านพฤติกรรม ด้านทางอารมณ์ ฉุนเฉียวง่าย ด้านความคิด คิดบวกตลอดเวลา ปัญหาปวดขาเวลาขึ้นบันไดครับ อุปสรรคความสูงของตึก แรงจูงใจและความปรารถนา แรงจูงใจนะครับ อยากขึ้นตึกรอปอแบบสบายๆ ไม่แออัดเกินไป ความปรารถนานะครับ อยากได้สิ่งอำนวยความสะดวก
สำหรับวันนี้กลุ่มของพวกเราขอจบการนำเสนอเพียงแค่นี้ หากมีข้อผิดพลาดประการใด พวกเราขออภัยไว้ ณ ที่นี้ด้วย ขอบคุณค่ะ